ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้ ที ที โคคาสุกี้ มีจุดเริ่มต้นมาจากเดิมทีทำน้ำจิ้มสุกี้กินกันเองอยู่แล้ว ต่อมาเพื่อนบ้านได้ลองชิมจึงได้ตัดสินใจในความอร่อย และบอกให้ตนนั้นทำขึ้นมา จึงทำให้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้ ที ที โคคาสุกี้ ที่มีรสชาติอร่อยไม่เหมือนใคร
นิตยาแซ่โง้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของพี่ก็คือน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ที่มีชื่อว่าน้ำจิ้มสุกี้ทีทีโคคาสุกี้ ตอนนี้ยอดยอดของพี่ก็เดือนหนึ่งจากเริ่มต้นก็ประมาณไม่ถึงร้อยกล่อง ตอนนี้ได้เดือนละประมาณสองสามร้อยกล่องค่ะ สินค้าที่จัดจำหน่ายหาซื้อได้ ตอนนี้พี่กำลังเริ่มวางที่เดอะมอลล์บางแคเป็นสาขาแรกนะคะ จุดเด่นของน้ำจิ้มตัวนี้ค่ะ
ก็คือกลิ้งไปก็ได้
เราได้รับรางวัลจากรายการ Taste of สยามของครัวคุณหรีดนะคะ
เดินไปก็ได้เจอเลยใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ราคาถูกกว่าด้วยเพราะว่าผ้าขาวม้านะคะที่เป็นผ้าหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเดี๋ยวเราไปถามพี่ผู้หญิงคนสวยดีกว่า
ได้รองชนะเลิศ ลำดับที่สี่ค่ะ รสชาติของน้ำจิ้มสุกี้ก็คือ เป็นรสชาติดั้งเดิมแท้ๆของคนกวางตุ้ง
อยู่ทางด้านนี้นะคะวันนี้ของพี่เนี่ย
ที่
ผ้านี้ต่างจากตรงนี้ยังไงคะ
คิดค้นขึ้นมา รับรองทานแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ด้วยความสะอาดที่มาเป็นอันดับหนึ่งมาตรฐานของรสชาติที่ไม่เป็นรองใคร จึงทำให้ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้ ที ที โคคาสุกี้ เป็นสินค้าที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หกทับยี่สิบหก แขวงจอมทอง เขตจอมทอง จังหวัดกรุงเทพ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า ห้า เจ็ด สอง ห้า แปด หรือโทร ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ห้า แปด เจ็ด สอง ติดต่อคุณนิตยา แซ่โง้ว